ให้เหมาะกับงาน ท่านประธานที่เคารพ ข้อถัดมา ท่านต้องอย่าหลอกลวงประชาชน ถ้ารัฐบาล หลอกลวงประชาชน จะแก้ไขปัญหาได้ไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงในเรื่องของนโยบายในการหาเสียง หรือ หลอกลวงในเรื่องต่างๆในพื้นที่อย่าได้หลอกลวงพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่ง พูดด้วยความเจ็บปวดว่า ไปโรงเรียนไม่มีครู แล้วครู จะมีได้ไงครับ เพราะครูถูกฆ่าตาย อยู่กลางถนน แล้วนำน้ำมันเบนซินมาลาดศพเผาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ครูนับร้อยศพต้องเสียชีวิต เพราะอะไรครับเพราะความขัดแย้งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาทุกอย่างจะไม่จบ ถ้าเรายังไม่นั่งพูดคุยกับคนที่ เป็นขบวนการเหล่านั้นอย่างแท้จริง
ครับ
ท่านประธานครับผมต้องการที่จะให้คนที่อยู่ในขบวนการเหล่านั้น ได้เปิดเผยได้พูดออกมาถึงความต้องการ ว่าต้องการอะไร แล้ว รัฐบาลให้ได้หรือไม่ รัฐบาลปฏิบัติได้หรือไม่ แก้ไขได้หรือไม่และเราจะเยียวยากันอย่างไรท่านประธานครับ คนที่เสียชีวิตในสามจังหวัดภาคใต้นั้นปัจจุบันนี้นับเป็น ห้าพัน ศพถามรัฐบาลว่าจะได้ศพละสิบล้าน หรือไม่
ครับ
จะได้สิบล้านศพละสิบล้านหรือไม่ รัฐบาลก็ต้องตอบ และ ผมหวังจะเห็นสันติสุข สันติภาพในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้ายังมีรองนายกรัฐมนตรี
เลยเวลาแล้วนะฮะ
ถ้ายังมีรัฐมนตรีที่ไม่เข้าถึงไม่ลงไปในพื้นที่ผมไม่เชื่อว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้แม้แต่นิดเดียว
ท่านรองนายกเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพ ผมขอให้ผู้อภิปราย พูดย้ำอีกครั้งว่าผมฟังไม่ทัน ที่ว่ามีคำสั่งให้ผมออกจากราชการ เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามผมจะได้ตอบได้
ที่ท่านบอกว่าคำสั่งที่ห้าร้อยทับยี่สิบสามให้ออกจากราชการผมจดไว้อยู่ มีหลักฐานไหมฮะขอดูหน่อยได้ไหม ท่านจะได้ดูทีเดียว เชิญนะ
ท่าน ประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นับประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง ท่านประธานครับ ขออนุญาตให้กล้องได้ซูมภาพนี้ครับ เผื่อว่าท่านร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงจะจำได้กรุณาซูมภาพนี้ครับ ท่านประธานสั่งการเจ้าหน้าที่ครับ
หลังจากซูมแล้วขอเอกสารด้วยเจ้าหน้าที่ขอเอก
ด้วยความยินดีครับผมขอใช้บริการเครื่องซีล็อกของสภานะครับ
ซูมได้หรือเปล่าซูมหน่อยได้ไหม ทางห้องโสต
ครับซูมใกล้ๆเลยครับ
ซูมหน่อย
และท่านจะเห็นว่า บุคคลคนนี้คือผู้ถวิลหาอำนาจเผด็จการในอดีตเช่นเดียวกัน
นะซูมแล้วนะท่านลองบรรยายภาพเชิญ
ครับ ท่านประธานครับภาพนี้บุคคลในภาพคนที่ยืน ทางด้านซ้ายมือของท่านประธาน คือหนุ่มรอ ชื่อร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง สารวัตรแผนกสี่กองสอง กองปราบปราม เข้าร่วมกบฏ กับยางเติร์กในเหตุการณ์ หนึ่งถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และท่านร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง นี่คือคำสั่งที่ ห้าร้อยทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กรุณาซูมให้ชัดกว่านี้ครับท่านประธานโปรดสั่งการ
ซูมได้ก็มองไม่เห็นน่ะมันตัวเล็กไปขอเอกสารเจ้าหน้าที่แล้วท่านจะได้ชี้แจง
ซูมซูมได้ครับ
ลองซูมดูสิ
เอาท่านซูมหน่อยครับอ่าท่านประธานสั่งแล้ว
หันไปฝั่งนู้นด้วยกล้องทีวีช่องอื่นเขาขอซูมด้วย
ครับ ครับ
เชิญเจ้าหน้าที่ขอเอกสารมาท่านจะได้ชี้แจงทีเดียว
ครับผมอ่านให้ฟังนะครับเจ้าที่ไม่ต้องเดินมาครับไม่เสียเวลาผมเดินไปส่งท่านประธาน
เอานะครับเดี๋ยวท่านจะได้ชี้แจง
คำสั่ง เนี่ยผมจะอ่านให้ฟังครับ คำสั่ง กรมตำรวจที่ ห้าร้อย ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าคำสั่งเลขมันตรง
ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ตอนท่านอภิปรายยี่สิบสามนะผมจดไว้ยี่สิบ
ห้าร้อยทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เรื่อง ให้ข้าราชการออกจากราชการไว้ก่อน เนื่องด้วยมีข้าราชการตำรวจดังมีรายชื่อทางท้ายนี้ มีกรณีต้องหาว่ากระทำความผิดอาญาเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร กรณีก่อความไม่สงบระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่และมี ความประพฤติและพฤติการอันไม่น่าไว้วางใจหากจะให้อยู่ในหน้าที่ราชการต่อไปอาจจะเกิดการเสียหายแก่ราชการได้
บอกว่าพอแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ชี้แจง
ลงวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่พลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่น
ครับ
อธิบดีกรมตำรวจ
ขอเอกสารด้วยนะครับทั้งรูปด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวอภิปรายเสร็จแล้วนำไปให้ครับท่านประธาน
ครับขอบคุณมากครับเชิญนั่งครับ
ผมอ่านให้ท่านร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้ฟังและโปรดพินิจพิจารณาว่าท่านหรือที่ไม่เคยถวิลหาอำนาจเผด็จการ
ครับขอบคุณมากเชิญท่านรองนายก
ท่านประธานที่เคารพ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สัดส่วนเพื่อไทย ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ชั่วระยะเวลาแค่สองนาที ผู้อภิปรายก็เปลี่ยน จากคำสั่งห้าร้อยทับสองสาม มาเป็น ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผมเรียนท่านประธานด้วยความภาคภูมิใจ ต่อสมาชิกและผู้ฟังทางบ้าน ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ผมรับราชการเป็นนายตำรวจกองปราบปรามสามยอด ตำแหน่งเล็กๆเป็นสารวัตรแผนกสี่กองสอง เขาเรียกสารวัตรประเทศไทย มีอำนาจออกหมายค้นหมายจับ ทั่วราชอาณาจักร ผมเป็นคนมีแนวความคิดทางการเมือง ผมรักการเมือง และผมมีพรรคพวกเยอะ ผมไม่อับอายเลยท่านประธาน หนึ่งถึงสามเมษา ผมร่วมกับคณะทหารหนุ่ม ยึดอำนาจจากรัฐบาลชุดนั้น เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ผมนำกำลังตำรวจกองปราบปรามสามยอด สามร้อยคน เข้ายึดอำนาจ ผมแพ้ ผมถูกคุมขัง ผมติดคุก ผมไม่เคยปกปิด ผมไม่สัมภาษณ์แม้ทั้งสื่อทั่วโลก ผมไม่เคยอับอาย เพราะมันเป็นความคิดทางการเมือง ไม่ใช่เรื่องผมทุจริต คำสั่งที่ท่านพูดนะไม่ใช่ปีสองสามมันปีสองสี่ กรมตำรวจก็ให้พวกผมออกจากราชการไว้ก่อน ผมถูกขังอยู่เรือนจำบางเขน หนึ่งเดือนกับสามวัน ต่อมามีพระราชกำหนดนิรโทษกรรม บอกการกระทำของพวกผมกับคณะทหารหนุ่มไม่มีความผิด ผมไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับผู้อภิปรายเพราะเรื่องไร้สาระ ผู้อภิปรายก็เรียนกฎหมาย นิรโทษแปลว่าไม่มีโทษ อภัยโทษมีโทษแล้วอภัยให้ เท่ากับผม ไม่มีโทษ ท่านจะมีความสุขอะไรหรืออยากให้ผมตอบ แต่ผมไม่ตอบประชาชนก็เข้าใจผิด เรียนท่านประธานนะนิรโทษแปลว่าไม่มีโทษ แล้วผมจะมีโทษได้อย่างไร อภัยโทษมีโทษแล้วอภัยให้ เมื่อนิรโทษแล้วผมกลับมารับราชการ แต่เมื่อมีเลือกตั้งซ่อมผมลาออกแล้วมาสู่ถนนทางการเมือง เรียนท่านประธานนะอย่างผู้อภิปราย ผมไม่ได้อับอายเลยนะ แต่ผมมองว่าท่านเอาเรื่องไร้สาระ มาพูดในสภา ประมวลกฎหมายอายุความสูงสุดยี่สิบปี ถ้ามีคดีก็อายุความขาด ก็นี่มันสามสิบปีมาแล้ว ผมลาออกมามาสู่สนามการเมืองมารับเลือกตั้ง เป็นผู้แทนเก้าสมัย มีตำแหน่งทางการเมืองสมัยที่เจ็ด ทีนี้ ผมเรียนยืนยันตรงนี้แล้วอยากจะตอบนี่นะครับว่า ท่านสมาชิก ก็ตั้งสัมโมทนียกถา นายกไม่ไปรองนายกไม่ไปไม่สนใจภาคใต้ ไม่ใช่ครับ รัฐบาลเขาแบ่งหมวดหมู่ การบริหารราชการ รองนายกคนนี้รับผิดชอบเรื่องนี้รองนายกคนนี้รับผิดชอบเรื่องนี้รองนายกคนนี้รับผิดชอบเรื่องนี้ แล้วพวกผมเนี่ย เข้ามาเดือนเดียวนะ ไอ้พูดไปเดี๋ยวก็กระทบใจและสองปีเจ็ดเดือนที่อยู่มาเป็นไงบ้าง ท่านก็อยากแก้ แต่มันยังแก้ไม่ได้ ท่านโชคดีนะพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเหตุเกิดอีสานแล้วก็ยุ่งเลยนะ ก็จะกลายว่าเพื่อไทยอยู่เบื้องหลัง นี่ในพื้นที่เลือกตั้งของท่านทั้งนั้นนะ และเมื่อสองปีเจ็ดเดือนที่ท่านผ่านมาท่านก็แก้ แก้ปัญหาเก้าสิบวันท่านก็ประกาศ พวกผมไม่มีใครกล้าประกาศเลยครับ ว่าภาคใต้จะแก้ได้สามสิบวันหกสิบวันเก้าสิบวันไม่กล้าเลยครับ เพราะมันสั่งสมมามาด้วยระยะเวลาอันยาวนาน ไอ้ที่พูดนะรู้ไม่จริงหรอก และยังไม่มีใครรู้จริง ท่านก็พูดทำนองว่าท่านนายกไม่สนใจสนใจสิครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านนายกได้เชิญท่านผู้บัญชาการทหารบกเสนาธิการทหารบก แม่ทัพนายกองทั้งหมด แม่ทัพภาคที่สี่ เลขาสอบตมาประชุมบูรณาการแนวทางแก้ไขปัญหา สามจังหวัดภาคใต้และสี่อำเภอในจังหวัดสงขลา ทางกองทัพบอกมีปัญหาข้อขัดข้อง สอบตมีปัญหาข้อขัดข้อง นายกในฐานะประธานกรมนผบทบในฐานะรองประธานกรมน ได้บูรณาการความคิดได้สนธิกำลังแล้วมอบหมายให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกเป็นเจ้าภาพในภาพรวม ผมคิดว่าอย่างนี้ มันเรื่องรัฐบาลทำต้องแจ้งพี่น้องประชาชน ให้รับทราบ ทุกคนรับทราบแต่ผู้อภิปรายไม่ทราบก็ทราบซะ ปัญหามันมีอย่างไรท่านผบ.ทบ.บอกก็แก้ไข เขาบอกกระทรวงยุติธรรมกระทรวงมหาดไทยสอบต.บางทีไม่ไปกับกอรมน นายกก็มอบหมายภารกิจ และพันธกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมถามนี่นะครับว่าที่พันตำรวจโททักษิณบอกโจรกระจอกมันเสียหายตรงไหนครับ ผมก็ยืนยันว่าโจรกระจอก ถ้าพวกท่านจะคิดว่าเป็นโจรโจรเป็นเทวดาก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องพวกผมเนี่ย และผมยังโจรมันกระจอก มันจะเป็นคนดีได้ยังไงโจร โอ้ยคำกับทักษิณบอกโจรกระจอกก็มันกระจอกจริงๆและในพื้นที่ภาคใต้มันเล่นลับคำก็ไม่กล้าลงใต้สองคำก็ไม่กล้าลงใต้ ผมจะไปหรือไม่ เป็นเรื่องดุลพินิจที่นายกจะมอบหมายผม ตั้งแต่ร้อยตรีร้อยโทเป็นสารวัตรแผนกห้าของเจ็ดผมก็อยู่ภาคใต้มาตลอด ผมเรียนท่านประธานต่อไปนะครับว่า นายก วิเคราะห์ปัญหาแล้วเราก็ค่อยทำค่อยไป เดือนเดียวจะเป็นจะตาย นโยบายตรงไหนครับที่ผมผมบอกว่า หลอกชาวบ้านมา ประชาชนก็ไม่ได้กินแกลบ ที่บอกว่าทำทันทีหมายความกระบวนการเริ่มต้นแล้ว แต่จะเสร็จทีเดียวได้ยังไง ถ้าผมย้อนกลับมา เก้าสิบเก้าวันทำทันทีแล้วสองปีเจ็ดเดือนปัญหาก็ยังมี ถ้าท่านแก้ปัญหาได้ดีพวกท่านจะแพ้เลือกตั้งผมเหรอ ก็นี่แหละประชาชนเขาเฝ้ามอง ประชาชนเขาดูผมไม่อยากจะมาทะเลาะเบาะแว้งโดยเรื่องไร้สาระ คุณไม่มีอะไรอภิปรายไปเอาเรื่องผมปฏิวัติแพ้ ก็มันแพ้สิ ผมไม่ได้บอกชนะเนี่ย แพ้ นิรโทษแปลว่าไม่มีโทษ ผมเสียดายนะเนี่ย สามคดีที่ผมฟ้องคุณวัชระ พลตรีสนั่นมาขอร้องผมไม่ถอน แล้วไม่รู้ผมจำคลับคล้ายคลับคา หน้าตาคล้ายคุณนี่แหละมากราบขอบคุณผมในสภา เดินตรงไหนผมจำไม่ได้ผมบอกไม่เป็นไร ผมไม่ได้ถอนเพราะคุณ ถอนเพราะพลตรีสนั่น ขอร้อง แล้วคุณก็เอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาพูด พาดพิงทุกอาทิตย์วันนี้ไม่มีเรื่องอะไรเอาเรื่องอปฏิวัติย้ำอีกครั้งท่านประธานที่เคารพ หนึ่งถึงสามเมษายนร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสารวัตรแผนกสี่กองสองเป็นตำรวจคนแรกที่นำกำลังตำรวจเกือบสี่ร้อยคนยึดอำนาจในรัฐบาลชุดนั้นขอบคุณครับท่านประธาน
ท่านเจมิงครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจมิงโตตายงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ก็ผมขออนุญาตนิดเดียวครับในกรณีที่รัฐมนตรีเฉลิมขึ้นมาตอบเนี่ย ต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาครับว่าเมื่อวานนี้ท่านไม่ได้ฟังพวกผมอภิปราย ที่ผมอภิปรายเมื่อวานผมอภิปรายอย่างชัดเจนว่าวันนี้รัฐบาลภายใต้การนำของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร กำลังจะนำปัญหา ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในกรณีที่ไปเอาพลตำรวจเอก โกวิทวัฒนะมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีมาดูแลปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะ เพราะรองนายกโกวิทเนี่ยสมัยที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เกิดคดีทนายสมชาย ได้เสียชีวิต ถูกอุ้ม ฆ่า และหายตัวไปในที่สุด วันนี้คนที่อยู่มีปัญหาในสมัยก่อนวันนี้กลับมาอยู่ในฝ่ายบริหารซึ่งอยู่ในรัฐบาล แล้วมันจะไม่สร้างปัญหาได้ไง วันนี้เป็นการส่งสัญญาณในพื้นที่ครับท่านรัฐมนตรีครับ เป็นการส่งสัญญาณพอมีการนำเข้าคนระดับพวกนี้ขึ้นมาครับ ที่มีความคิดผิดพลาดเหมือนกับท่านนายกทักษิณสมัยก่อนหน้านู้นนะครับ ที่ไปบอกว่าจนกระจอกมันไม่กระจอกนะครับท่านท่านประธานครับผมฝากท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีเฉลิมว่า ขบวนการที่ต่อสู้การเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่กระจอกครับมีระดับด็อกเตอร์พูดภาษาอังกฤษดีกว่าท่านอีก อยู่ทั้งสวีเดน อยู่ทั้งเยอรมัน ท่านประธานผมขออนุญาตท่านประธานดูอย่างนี้ให้รัฐมนตรีดูหน่อย
ท่านท่านเจมิงครับมีผู้ประท้วงแล้วครับ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสัมภาษณ์อัฏฐาวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย ผมไม่ทราบประท้วงผู้อภิปรายครับว่า ไม่ทราบว่ายืนขึ้นประท้วงข้อไหนครับขอบคุณครับ
ท่านท่าน ท่านเจมิงครับ เชิญครับ
ผมลุกขึ้นมาพูดในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีพาดพิงและพูดทำให้ กรณีจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ตรงกับความเป็นจริงไง ที่ไปบอกว่าโจรกระจอกไม่กระจอกเลยนะผมขออนุญาตท่านประธานในฐานะที่รัฐมนตรีนั่งเนี่ย ดูหน่อยดูหน่อย ท่านอย่าเพิ่งหนีไปนะครับ
ท่านท่านเจ้มิงครับถ้ามีผู้ประท้วงครับท่านกรุณาสักครู่เชิญหมอชลน่านครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทย จากจังหวัดน่านต้องขออนุญาตประท้วงท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่กำลังอภิปรายจริงๆครับเพราะว่า ท่านบอกว่าขอใช้สิทธิพาดพิง การใช้สิทธิพาดพิงข้อบังคับข้อที่หกสิบสามเนี่ยเขียนไว้อย่างชัดเจนครับพาดพิงถึงสมาชิกที่อยู่ในห้องประชุม และทำให้ท่านเสียหาย ผมไม่ได้ฟังท่านผู้ใดหรือท่านรัฐมนตรีหรือท่านรองได้พูดถึงท่านชื่อท่านสมาชิกที่กำลังอภิปรายเลยเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิพาดพิงถือว่าเป็นการผิดข้อบังคับท่านประธานต้องควบคุมด้วยครับโปรดวินิจฉัยด้วยครับถ้าท่านจะอภิปรายท่านต้องทำตามข้อบังคับครับแล้วเรื่องนี้พูดสองรอบแล้วครับ ซ้ำด้วยฮะกราบขอบคุณ
ท่านเจ้มิงครับว่าไงครับ ผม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 ฟังท่านหมอชลน่านผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะท่านเจมิงครับ ก็ก็กรุณาแล้วครับผมให้ท่านพูดสั้นๆแป๊บหนึ่งนะครับเพราะเห็นว่าอยู่พื้นที่ชายแดนนะครับท่านหมอชลน่านขอกรุณาแป๊บหนึ่งก็แล้วกันครับเชิญครับ
ครับท่าน ท่านประธานที่เคารพกับผมเจมิงโตตายงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสเพื่อแสดงข้อเท็จจริงให้ท่านรัฐมนตรีเฉลิมได้ดูและจะได้ไปแก้นำไปแก้ปัญหาได้ถูกต้องไง ให้รัฐบาลได้ได้เข้าไปดูและแก้ปัญหาได้ถูกต้องไงครับว่าขบวนการเข้ามีจริงและไม่ใช่เป็นโจรกระจอกนะครับผมเป็นห่วงคำพูดของท่านรัฐมนตรีเฉลิมวันนี้จะสร้างปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้อีก อย่าปากพล่อยเลยครับเวลาพูดในสภา เสียหายครับพวกผมเวลาผลกระทบนี่
ท่านท่านท่านเจ้มิงครับผมผมว่าในสภาเรา ผมผมขอวินิจฉัยนะครับท่านอย่าประท้วงเลยครับ ผมผมเข้าใจครับ เพื่อให้การประชุมผ่านไปได้นะ ท่านท่านเจ้มิงครับกรุณานะครับผมขอร้องว่ากรุณาได้ถอนคำว่า ปากพ้อยนะครับท่านครับ
คำท่านท่านประธานถ้าเป็นคำที่ไม่สุภาพไม่เป็นไรครับผมขออนุญาตถอนคำว่าปากพล่อยครับ
เชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมในฐานะรองนายกรัฐมนตรี คนเรามันโตมาไม่เหมือนกันนะ อาชีพหนึ่งก็มีวิถีคิดวิธีคิด อีกอย่างหนึ่ง แต่พวกผมโตจากตำรวจ ผมไม่เคยเห็นโจรเป็นเทวดา ผมไม่เคยเห็นโจรมีราคา เพราะเราจับโจรกันมาเยอะ ผมเห็นว่าโจรเนี่ยคือกระจอก ไม่ให้เกียรติโจรนะ ถ้าพูดอย่างนี้แล้วภาคใต้แผ่นดินจะลุกเป็นไฟผมว่าไม่ใช่หรอก และที่ท่านพาดพิงถึง พลตำรวจโกวิทเนี่ยนะ พลตำรวจเอกโกวิทท่านได้รับพันธกิจและภารกิจ เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง ท่านไม่ได้รับผิดชอบภาคใต้ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมคลี่คลายปัญหา ท่านรู้อะไรไม่ชัดแล้วท่านอภิปราย พวกผมพยายามประนีประนอม ว่าฝ่ายค้านจะพูดก็แสดงออก ในสภา รัฐบาลชุดนี้ได้มอบหมายภารกิจสำคัญ ให้กองทัพรับผิดชอบ โดยมีผบ.ทบ.เป็นแม่งาน และนายกในฐานะผอ.กมน.ได้บอกเลขาสอบต.ได้บอกกระทรวงมหาดไทยได้บอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บอกกระทรวงยุติธรรม ว่าให้บูรณาการ และร่วมทำงานกับผู้บัญชาการทหารบก นั่นภาพรวม แต่เจ้าภาพที่รับผิดชอบจริงๆในพื้นที่ คือแม่ทัพภาคที่สี่ แล้วท่านยังไปพาดพิง ว่าท่านโกวิท มาแก้ปัญหาภาคใต้ มีกรณีในสมัยนั้น ท่านทนายสมชาย ถูกจับตัวและถูกฆ่าตาย ผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าณวันนี้ มีแต่ตั้งสมมติฐาน และเชื่อว่าคิดว่า ทนายสมชายนีรภัยจิตตาย แต่พยานหลักฐานทางคดียังไม่พบศพ ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตายจริงหรือไม่ ที่เขาดำเนินคดี เป็นข้อหาอื่น หน่วงเหนี่ยวกักขัง ทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพ แล้วก็มีการจำคุกเจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วน ท่านพูดให้ชัดเลยครับ ว่าหลักฐานการตายมีไหม มันยังไม่มีเป็นแต่เพียงคิดว่า น่าจะเสียชีวิตแล้ว และตำรวจที่ถูกจับ ก็ไม่มีใครถูกตั้งข้อหาว่าฆ่าผู้อื่น ตั้งข้อหาอื่น และผมไม่ได้แก้ตัวตัวแทนท่านโควิด ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยครับ โปรดให้ความเป็นธรรมด้วยเพราะท่านไม่ได้อยู่ในสภาแห่งนี้ ท่านพูดเป็นพวกผมก็พูดเป็น ท่านอภิปรายเป็นพวกผมก็อภิปรายเป็น ทั้งหมดมันอยู่ที่ข้อเท็จจริง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาท่านด่ายังไงพวกผมไม่สุดหรอกครับ ในปัญหาภาคใต้ ประชาชนเขาเข้าใจขอบคุณครับท่านประธาน
เชิญท่านนิพิษครับ